ครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่ด้านในของมอรามคำแหงครับ พอดีว่าจะมาทำธุระครับผม เห็นไหมครับถึงพ่อขุนนะครับ และที่สูงนั่นก็คือสูงสูงนั่นก็คือสนามราชมังคลาครับ เป็นอัฒจันทร์ ครับผม บรรยากาศรอบๆข้างในนะครับ ข้างในตรงนี้มีสระน้ำนะครับ มีศาลา ครับผม เห็นไหมครับ ช่วงเย็นๆ อากาศน่าจะดีนะครับผม ช่วงนี้คือช่วงบ่าย ตอนนี้ตอนบ่ายโมงนะครับพอดีผมมาธุระเลยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เห็นนะครับ บรรยากาศบรรยากาศมอรามคำแหง วันนี้วันจันทร์ ครับผม เพื่อนได้รับชมกัน ครับ สวยงามครับ สวยงามร่มรื่นครับผมถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ย ผมว่า น่าเดินหน้ามาเล่นมาอะไรครับผม ศาลากลางน้ำก็มีสวยงามศาลากลางน้ำมีปลาด้วยนะครับปลาเยอะเต่าเยอะ ครับผมเพื่อนได้รับชมนะครับ ครับผม อ่าท้องฟ้าก็ เมฆครึ้มเหมือนจะมีฝน ครับ <coughs> ครับผม เห็นไหมครับบรรยากาศบรรยากาศมอรามคำแหง ครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เราขอพักจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ